นานๆได้ออกมาเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆนี่ก็ดีเหมือนกันนะ
อืมอร่อยชะมัดเลยข้าวคลุกปลาทูของฉันเนี่ย
ฮะ ข้าวคลุกปลาทูงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ก็ใช่นะสิเรามาทะเลก็ต้องกินข้าวคลุกปลาทูอะจี้
โอ้นี่นายทำเองอีกแล้วงั้นเหรอ ฉันก็อยากกินเหมือนกันปุ๊กปิ๊กทำให้สักก้อนหนึ่งได้ละเปล่าล่ะ
อ๋อได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปทำให้กินแต่ฉันขอกินให้เสร็จก่อนนะ
โหปุ๊กปิ๊กกินอยู่คนเดียวเลยโอ้โบก็กินนี่นา
ใช่แล้วตอนที่ฉันทำก้อนใหญ่เจ้าโบ้มาขอแบ่งไปแต่เจ้าโบ้ดันขอแบ่งฝั่งที่เป็นก้อนใหญ่ไปด้วย
อืมแต่จะว่าไป ถ้าจะให้พูดถึงข้าวคลุกปลาทู ที่นี่น่ะนะเป็นท้องทะเลใช่หรือเปล่า
ก็ใช่อะดีครับ
เขาว่ากันว่าที่ทะเลแห่งเนี้ยมีผี
มีผีอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วละจ้ะเขาบอกกันมาว่าที่นี่มีผีจริงๆนะ
จะมีผีมีเผลอที่ไหนกันในซากุระไม่มีผีสักกะโตหนึ่ง
แต่ว่ามามิจังก็เคยได้ยินเหมือนกันนะว่าที่ทะเลแห่งเนี้ยมีผีน่ะ
ผีอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ที่เนี่ยมีผีอยู่ เขาเรียกกันว่าผีทะเล
อะไรนะคะผอผีทะเลงั้นเหรอคะ
ผีทะเลเนี่ยนะครับผอ
ใช่แล้วล่ะ ที่เนี่ยเป็นทะเลใช่ไหมล่ะ ตอนกลางคืนก็จะมีผีที่ลอยขึ้นมาจากทะเล
อะไรนะคะมีผีลอยขึ้นมาจากท้องทะเลงั้นเหรอ
ฉันว่ามันแปลกๆอยู่นะไม่น่าจะเป็นผีที่ลอยขึ้นมาจากทะเลแต่น่าจะเป็นผีที่จมอยู่ใต้ทะเลแล้วเดินขึ้นมามากกว่า
โอ้ยอย่างนั้นเหรอยองฮีฉันก็เริ่มสงสัยแล้วเนี่ยตกลงว่าผีในทะเลหรือผีที่ลอยขึ้นมาบนท้องทะเลกันแน่แล้วฉันชักเริ่มงงไปหมดแล้วล่ะจ้ะ
ไม่ต้องงงหรอกค่ะก็คือผีเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเขาอาศัยอยู่ในท้องทะเลไง
โอ้พูดอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ยน่ากลัวชะมัดเลยอะ
อืมพี่เอกว่าไม่น่าจะมีจริงๆหรอกมั้งพี่ฝน
โอ้ผีอะไรกันที่จะลอยขึ้นมาจากท้องทะเลคงไม่มีหรอกมั้ง
ตั้งแต่มาที่นี่ฉันก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะไอ้เจ้าผีเผลออะไรเนี่ยจริงไหมเจ้าโบ้
ฮะผีทะเลยังไม่เคยเห็นอืม
บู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 
อะไรกันพูดอะไรกันอยู่เนี่ยโบ้ปุ๊กปิ๊กพูดว่าอะไรหรอ
เจ้าโบ้บอกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนฉันพูดผิดไปโบ้พูดว่าอะไรเหรอปุ๊กปิ๊ก
เจ้าโบ้บอกมาว่ามันไม่มีหรอกผีเผลอที่ไหนมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ที่โผล่มาตอนกลางคืน
อะไรกันมีตัวอะไรที่โผล่ออกมาตอนกลางคืนปุ๊กปิ๊กกับโบ้นี่หลอกฉันอีกแล้วนะเนี่ย
พี่เอกว่าคงจะเป็นแค่มนุษย์เงือกหรือเปล่า
มนุษย์เงือกงั้นเหรอ
มนุษย์เงือก
ที่อยู่ในท้องทะเลไงพี่ฝน
มนุษย์เงือกที่อยู่ในท้องทะเลเออเออเฮ้ย อะเดี๋ยว มืดแล้วนี่นา
มันก็ต้องมืดอยู่แล้วเราอยู่มาต้องนานแล้วนี่นา
โห มืดเฉยเลยอะ
<laughs>
ใครเป็นอะไรหรอ
ฉันเอง
เดี๋ยว เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนายเป็นไรอะ
ก้างปลาทูติดคออ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมมืดตึ๊บขนาดนี้แม้แต่ดวงดาวก็ไม่มีเลยนะเนี่ย
ฉันอยากกินน้ำจังเลยคอแห้งอ่ะ
คอแห้งงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วข้าวคลุกปลาทูอ่ะมันแห้งมากเลยอ่ะ
ตกลงข้าวติดคอหรือก้างติดคอ
ฉันก็ไม่รู้อะไรแข็งๆติดอยู่ไม่รู้น่าจะเป็นข้าวละมั้ง
อ่ะงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันไปหยิบน้ำมาให้ก็แล้วกันนะ
พี่ฝนเดินระวังอ่ะทางมันลื่นนะ
ฮะ มันลื่นเหรอ
ก็ทางตรงข้ามไปที่บ้านพักนั่นนะมันลื่นมันข้ามไปตรงทะเลอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเรื่องแค่นี้จิ๊บจอยเดี๋ยวพี่ฝนกระโดดไปให้ก็แล้วกันนะ
ดูเพื่อนๆเราดิยังไม่เลิกอีก
ฮะเออใช่แฮะ ทำไมเขายังไม่ขึ้นจากน้ำกันอีกอ่ะ
สงสัยอากาศร้อนมากละมั้งวันเนี้ย
เออใช่จริงด้วยวันนี้อากาศร้อนมากเพื่อนคงอยากจะเล่นน้ำคลายร้อนกันต่อละมั้ง
โอ้สนุกจังเลยนะฉันยังไม่อยากขึ้นเลย
ฉันก็ยังไม่อยากขึ้นเหมือนกันนะ
นายว่ายมาทางนี้สิสนุกดีเนาะ
โอ้เดี๋ยวต้องกระโดดพี่เอกบอกว่าให้ระวังแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกพี่ฝนเก่งอยู่แล้ว
อ้าวพี่ฝนมาทำอะไรแถวเนี้ย
พี่ฝนจะไปหยิบน้ำให้ปุ๊กปิ๊กน่ะ
หรอเผื่อหยิบน้ำให้ฉันหน่อยฉันอยากได้น้ำส้มอ่ะ
เอาได้เลยได้เลยเดี๋ยวหยิบให้ก็แล้วกันนะ ฉันก็อยากได้น้ำส้มเหมือนกันหยิบมาเผื่อด้วยนะจ๊ะ ถึงสักทีไหนบอกว่าพี่ฝนจะกระโดดไม่ได้จะลื่นไง ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันหยิบน้ำให้นะ
รู้แล้ว thank you นะพี่ฝน
อืมบันไดตรงนี้โอ้ลื่นเหมือนกันแฮะต้องระวังให้ดี น้ำอยู่ตรงไหนนะวันนี้หัวหน้าของเราซื้อมาเยอะแยะนี่นะอ๋อนั่นไงเจอแล้วอยู่ที่ชั้นวางของจริงๆด้วยอืมอืมอืมอร่อยจังเลย โหฉันก็หิวน้ำเหมือนกันเหรอเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะต้อง นอนพักผ่อนที่นี่กันสักคืนเมื่อไหร่เพื่อนๆจะเลิกเล่นน้ำสักทีหนึ่งนะ งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวหยิบไปหลายๆกระป๋องเลยไปเผื่อทุกคนดีกว่าเนาะ อืมเออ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 อะเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหัวหน้าห้องก็หิวน้ำเหรอคะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เป็นอะไรกันเนี่ย หัวหน้า แย่แล้วหรือว่า หรือว่าผีจะเข้าสิงกันนะ ช่วยด้วยเออเออพี่เอกบอปุ๊กปิ๊ก อยู่ไหนกันหมดเนี่ย แย่แล้วแย่แล้วโอ้โอ้อย่าตามมานะ เออเบอปุ๊กปิ๊กโอ้โอ้อ้าวอ้าวมามิจังมามิจังเป็นอะไรอะเออหนีก่อนดีกว่า โอ้โหสะพานตรงนี้โอ้โห เป็นด่านออบบี้กระโดดลงไปเลยก็แล้วกันบ้าปุ๊กปิ๊กช่วยฉันด้วย
ช่วยด้วยพี่ฝนทางนี้ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กฉันถูกวิ่งไล่ตามอ่ะ
ทางนี้อยู่กันเต็มไปหมดเลยนะอย่าวิ่งขึ้นมาบนนี้เราไปทางอื่นกันดีกว่า
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเข้าไปช่วย มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงเราจะพามาทำไมอีกต้องสามเนี่ยโอ้โห
ฉันวิ่งหนีมามาเร็วเข้าตกลงมันเกิดเรื่องอะไรโบมาเร็วทำไมทุกคนเป็นแบบนี้ผีเข้าสิงเหรอ
บู
หนีหนีหนีก่อนโอ้อย่าวิ่งไล่ตามมาเลย
ระวังล้มนะพื้นลื่นด้วยแถวเนี้ย
ฮะพื้นลื่นเออเออเออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทำไมเขาจะต้องไล่ตามพวกเราเขากลายเป็นผีหรือกลายเป็นซอมบี้หรือเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
ฉันก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นเสียงฮือๆแล้วก็มาล้อมพวกเราไว้อะ
เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่ฝนเป็นอะไรหรือเปล่า แย่แล้วพี่ฝนล้มลงไปแล้วทุกคนเฮ้ย
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบ หนีหนีหนีไปเร็ว
จะให้ฉันหนีไปไหนอ่ะฉันจะหนีไปไหนได้ลุกขึ้นมาแล้ววิ่งหนีไปพร้อมกันดีกว่าเร็วๆเข้าดี
ฉันฉันลุกไม่ไหวแล้วปุ๊กปิ๊กค่ะฉันเจ็บไปหมดแล้ว
เออบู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 
พี่เอกไปไหนโบ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กพี่เอกไปไหน
พี่เอกขึ้นไปบนฝั่งเดี๋ยวลงมา
เออฉันไม่ไหวแล้วหนีไปปุ๊กปิ๊กโบ หนีไป
งั้นฉันจะแบกไปเองมานี่มาเฮ้ยยกไม่ขึ้นน่ะ ช่วยด้วยพี่เอกไปไหนเนี่ย
มาแล้วนี่ปุ๊กปิ๊กพี่ฝนโบเกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วทำไมทุกคนถึงมายืนล้อมพวกนี้อยู่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรอะครับ ไม่ได้การแล้วพวกนี้ไม่มีสติเลยเดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนมานี่เร็ว เดี๋ยวพี่เอกจะพาไปจากตรงนี้เอง
พี่เอกหนีไป พาโบกับปุ๊กปิ๊กหนีไป
โบกับปุ๊กปิ๊กวิ่งตามพี่เอกมาเลยเร็วเข้า
จะไปไหนกัน
อาการเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะพาไปที่โรงพยาบาลนะ
พี่ฝนลื่นล้มอ่ะ
พี่ฝนล้มงั้นเหรอทำใจดีๆไว้เดี๋ยวพี่จะพาไปโรงพยาบาล
ไม่ไหวแล้ว
บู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 
พาปุ๊กปิ๊กกับโบหนีไปก่อนนะ
พาปุ๊กปิ๊กกับโบ้หนีไปที่ไหนล่ะ
หนีไปจากที่นี่
หนีทำไม
น่ากลัว
ปุ๊กปิ๊กโบ้จับมือพี่เอกไว้เร็วเข้า
หนีไป
เดี๋ยวพี่เอกจะพาพี่ฝนไปส่งที่โรงพยาบาลก่อน
ไปทำไมโรงพยาบาล
ก็พี่ฝนล้มไม่ใช่เหรอ
บอกให้หนีไป
หนีไปทำไมโบ้มานี่เร็วเข้าโบ้
โอ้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 
โบ้
หนีไปหนีไปจากที่นี่ที่นี่มีแต่ผี
ผีที่ไหนกันมานี่เดี๋ยวพี่เอกจะพาพี่ฝนไปส่งโรงพยาบาลเร็วๆเข้า
เออนั่นไงตามหมากันเต็มเพื่อนเรากลายเป็นผี
เพื่อนเราเนี่ยนะกลายเป็นผี
เออเออพี่ฝนเป็นลมก่อนนะ
พี่เอกพี่ฝนเป็นลมไปแล้วรีบพาพี่ฝนไปหาหมอเร็วเข้า
คุณหมอครับคุณหมอครับพี่ฝนเป็นลมไปแล้ว เอาเข้าไปไว้ข้างในก่อนนะเดี๋ยวฉันไปตรวจให้ นี่เพื่อนๆอย่าบังฉันสิ พี่ฝนทำใจดีๆไว้ พี่เอกพามาถึงโรงพยาบาลแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวนอนลงตรงนี้ก่อนนะพี่ฝน
หนีไปบอปุกปิ๊ก หนีไป
บู
ทำไมทุกคนกลายเป็นผีเป็นซอมบี้ ขึ้นมาจากน้ำกันหมดเลยเนี่ยน่ากลัว
บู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 
สงสัยพี่ฝนจะฝันร้ายหรือเปล่าพี่เอกเนี่ย
พี่เอกหนีไป บอปุ๊กปิ๊กหนีไปทุกคนกลายเป็นผีหมดแล้ว
ทุกคนไหนกลายเป็นผีอะพี่ฝน
อ่าข้างหลังนั่นนะกลายเป็นผีหมดแล้ว
ไหนข้างหลังอะ
นั่นนะข้างหลังนั่นนะ
ข้างหลังก็ผอ.กับเพื่อนๆนี่
นั่นแหละก็กลายเป็นผีกันหมดเลย
สงสัยหนูฝนจะได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะเนี่ย
อืมอะไรนะ
คือพี่ฝนล้มเมื่อวานแล้วพวกเราก็พามาส่งโรงพยาบาล
ฮะ อะไรนะพูดใหม่
พี่ฝนเดินแล้วก็ล้มพวกเราก็เลยพามาส่งโรงพยาบาลไง
พี่ฝนล้มงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ล้มตอนไหนอะ
น่าจะล้มตอนเข้าไปเอาน้ำแล้วเดินออกมาแล้วก็ล้มหัวฟาดอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้วแล้วพี่เอกก็วิ่งไปตามรถพยาบาลแต่รถไม่ว่างพี่เอกก็เลยวิ่งกลับมาอีกที
แต่ว่าแต่ว่ามีผีขึ้นมาจากน้ำเต็มไปหมดเลยนะ
นั่นเพื่อนๆต่างหากพี่ฝน
เพื่อนๆที่ไหนพี่ฝนเห็นเป็นผีชัดๆเลยผีครึ่งตัวด้วย
อ๋อผอ.เป็นห่วงอะผอ.ก็เลยพาเพื่อนๆน่ะพาเพื่อนๆไปอุ้มเธอออกมาแต่อุ้มไม่ไหวอะ
ฮะ ตกลงสรุปว่า พี่ฝนลื่นล้มแล้วทุกคนก็ไปช่วย แล้วพี่ฝนก็คิดว่าทุกคนกลายเป็นผีงั้นเหรอ
ใช่ทุกคนเขามารุมล้อมเธอกลัวเธอเป็นอะไรไปอะเนาะ
ใช่แล้วละจ้ะฉันนะนะตกใจหมดเลยวิ่งเข้าไปดูเธอคนแรกในบ้านเลยละจ้ะ
ใช่แล้วล่ะ ฉันเองก็ไปนะ ถึงจะไม่ไหวก็ตาม พยายามจะลากเธอออกมาแต่ลากไม่ไหวเลยตะโกนเรียกที่เหลือมาช่วยนะ
ฮะสรุปว่าที่พี่ฝนเห็นนั้นพี่ฝนคิดไปเองเหรอ
คือพี่ฝนล้มแล้วทุกคนจะไปช่วย แต่ว่ามีบางคนที่เล่นทั้งวันเลยไง ก็เลยเป็นตะคริวมั่งอะไรมั่งก็เลยช่วยกันไม่ไหวอะ
โอ้แบบนี้นี่เองมีหน้าล่ะ โอ้การเล่าเรื่องผีในตอนกลางคืนทำให้พี่ฝนเก็บไปคิดแล้วก็ฝันร้ายตอนที่หกล้มสลบไปน่ากลัวชะมัดเลยล่ะทุกคน
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยนะพี่ฝนที่เนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่เขามารุมล้อมกันเพราะเขาไม่มีแรงลุกอ่ะ
เออเขาก็เลยมาช่วยแบบนั้นงั้นเหรอ
เขาล้อมพี่ฝนเฉยๆพี่เอกก็แค่มาอุ้มไปส่งโรงพยาบาล
อ๋อเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะว่าพี่ฝนคิดไปเอง
เออพี่ฝนน่าจะคิดไปเองนั่นแหละ
<laughs>